สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูอ้อมจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เกี่ยวกับหน่วยประเพณีอุ้มพระดำน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะในวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำจีบแอลใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ครั้งนี้คุณครูอ้อมจะให้เด็กๆกำแบค่ะ กำแบมือนะคะ และเราจะมาสลับกันค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมไหมคะ อ่าสลับกันแบบนี้นะคะ ช้าๆนะคะ เราจะนับหนึ่งถึงสิบไปด้วยกันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากๆเลยค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเด็กๆจดจ่อนะคะ ทำให้เด็กๆมีสมาธิได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เราไปเริ่มกิจกรรมด้วยกันเลยนะคะ ไปดูซิว่าคุณครูอ้อมจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไรนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ และนี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วย ประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะเด็กๆ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะเด็กๆ มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยค่ะ และหนึ่งในกิจกรรมที่คุณครูอ้อมจะให้เด็กๆวาดเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ก็คือ การแข่งขันพายเรือทวนน้ำนั่นเองค่ะ ในวันประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะเด็กๆ ก็จะมีกิจกรรมในการแข่งขันพายเรือนะคะ วันนี้เราจะมาวาดเรือกันค่ะ อ่า คุณครูอ้อมจะสาธิตให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆเคยไปงานอุ้มพระดำน้ำไหมคะเด็กๆ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีประเพณี ประจำปีนะคะ คือประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะ ก็จะมีการแข่งขันพายเรือนะคะเด็กๆ และนี่นะคะก็เด็กๆสามารถที่จะวาดเรือตามจินตนาการของเด็กๆ หรือที่เด็กๆเคยเห็นที่งานนะคะ หรือที่เด็กๆรู้จัก หรือว่าเรือที่เด็กๆชอบก็ได้ค่ะ ไม่จำกัดนะคะ ให้เป็นเรือลอยอยู่บนน้ำก็ได้นะคะเด็กๆ นี่และนี่ก็เป็นผิวน้ำนะคะ แสดงถึงว่าเรือกำลังลอยอยู่ใช่ไหมคะ เรือไม่จมน้ำใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเรือเสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถที่จะวาดตัวคนได้นะคะเด็กๆ อ่า คุณครูอ้อมก็จะวาดผู้ชายนะคะกำลังพายเรือนะคะ อืม คุณครูอ้อมขอวาดอย่างรวดเร็วนะคะ นี่เรามีตาด้วย มีจมูก มีปากยิ้ม อ่า พายเรืออย่างมีความสุขเลยค่ะเด็กๆ อ่า แล้วก็จับไม้พายใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆค่อยๆวาดนะคะเด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไม้พายเรือค่ะ นี่ แล้วก็วาดตัวลงมาแบบนี้ อ่า การพายเรือนะคะเด็กๆ หรือว่าการแข่งขันนะคะ ก็จะมีผู้คนในหนึ่งลำนะคะ ก็จะมีคนหลายคนเลยค่ะ เด็กๆลองไปเปิดดูใน Google ดูได้นะคะว่า เอ๊ะ การแข่งขันเรือยาว หรือว่าแข่งขันพายเรือเป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะมาวาดสาธิตคร่าวๆให้เด็กๆได้ดูนะคะ อาจจะมีน้ำกระเด็น อ่า มีน้ำกระเด็นด้วย เราสามารถ ครีเอท งานของเราหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานของเราได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ไม่มีจำกัดค่ะเด็กๆ งานศิลปะนะคะ เป็นงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของเราทั้งนั้นเลยค่ะ แต่นี่เห็นไหม เราวาดเรือแต่เราไม่จำเป็นต้องวาดเรืออย่างเดียวนะคะ เราสามารถตกแต่งผลงานของเราได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตกแต่งผลงานของเด็กๆตามจินตนาการของเด็กๆเลย อ่า อาจจะมีสาหร่ายอยู่ใต้น้ำ มีกอหญ้าอยู่ใต้น้ำก็มีนะคะ โอเค เด็กๆ และนี่นะคะก็เป็นการสาธิตในการวาดเรือนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่อยู่ในประเพณีอุ้มพระดำน้ำค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ระบายสีเสร็จเลยค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆ สวยงามไหมคะ นี่คุณครูอ้อมระบายสีอย่างปราณีตเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวไว้วันที่เด็กๆนำมาส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะได้ เห็นแล้วก็ภูมิใจในตัวเด็กๆนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆตั้งใจทำกันทุกคนเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ดูซิว่าคุณครูอ้อมวาดเรือ วาดคนกำลังพายใช่ไหมคะ กำลังพายเรือ มีปลาด้วย อ่า เด็กๆจะวาดอะไรตกแต่งก็ได้นะคะ เด็กจะวาดพระอาทิตย์เพิ่ม ก้อนเมฆเพิ่มก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ และนี่ก็เป็นการ ทำกิจกรรมศิลปะของเราในวันนี้นะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆลงมือทำของเด็กๆได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ผลงานของเราในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อเหลือเกินว่าเด็กๆสามารถทำกันได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าเด็กๆของคุณครูนะคะ ขยันตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานส่งคุณครูด้วยใช่ไหมคะ คุณครูจ๋า คุณครูมด แล้วก็คุณครูอ้อม รอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะเด็กๆ ค่ะ และในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากให้เด็กๆได้ทำเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย